อย่างน้อยๆอ่ะผมว่าเราเห็นชื่อเกียร์โม เดล โตโรเนี่ยมั่นใจเรื่อง prop เรื่อง art เรื่อง set up effect อะไรต่างๆ เรามั่นใจได้แล้ว เพราะคนนี้เขา geek เรื่องนี้มากเขาแบบเขาคลั่งเรื่องแบบ practical effect ปีศาจสัตว์ประหลาด set up อะไรพวกนี้มากนะครับแต่ประเด็นคือเกียร์โม เดล โตโรหลังๆอ่ะ งาน art เขาดีจริงเว้ยงาน art ดี prop ดีอะไรดีจริง แต่ว่าบทมันทรงๆบทมันกลางๆ ไม่ได้หวือหวาไม่ได้อะไรเรื่องทางบทนะ แต่คราวนี้พอมาทำภาพยนตร์ที่มันแบบมีต้นฉบับมาก่อนแล้วเป็นนิยายเป็นอะไรใช่ป่ะแฟรงเกนสไตน์เราก็รู้จักกันดีใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยผมว่าแม่งหนังทรงดีเลยนะ คือมันเป็นแฟรงเกนสไตน์ที่ผมว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วอะแล้วพอมันได้งาน prop งาน art งานแบบ practical effect ต่างๆ จากความบ้าของเกียร์โม เดล โตโรเข้าไปอ่ะโอ้โหผมว่าแม่งน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับแฟรงเกนสไตน์วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ครับ